สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ว่ามีคำถามที่อยู่ในใจมานานมาก อยากถามดังๆว่าทำไมไม่รวยสักทีวะคือจริงๆ ไม่ใช่ว่าอยากมีบ้านหรูรถสปอร์ตอะไรหรอกนะ แต่อยากจะหยุดกินมาม่าบ้าง 555 จะได้ลองเปลี่ยนเมนูไปเป็นข้าวแกงร้านป้าแถวบ้านที่มีไข่ดาวโปะสักที ชีวิตทุกวันของว่ามันเหมือนวนลูปค่ะ ตื่นสายไปทำงาน รถก็ติดเป็นนิสัยถึงออฟฟิศแบบหอบแหกะ เงินเดือนที่ได้มาก็ดีใจแค่แป๊บเดียว เพราะพอหักค่าห้อง ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าเน็ต ค่าเดินทาง เหลือพอให้ซื้อของกินเล่นนิดหน่อย แล้วก็เข้าสู่โหมดอดทนกินมาม่า บางทีนั่งคิดนะ ว่าเราเรียนมาก็ตั้งหลายปี ทำงานก็ตั้งใจแทบตาย แต่ทำไมยังไม่รวยสักทีหรือจริงๆ เราพลาดวิชา วิธีเก็บเงิน 101 ตอนอยู่มหาลัยกันแน่วะก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยนะคะ พยายามหารายได้เสริมเหมือนกันลองขายของออนไลน์ ลงรูปสินค้าน่ารักน่ารัก ตั้งแคปชั่นเก๋ๆ สุดท้ายมีแต่แม่มากดไลค์ให้ค่ะ ลูกค้าไม่มีสักราย ลองทำคอนเทนต์ คลิปเต้นก็อัดมาเต็มที่ได้ยอดวิวค่ะ แต่ไม่มีรายได้แม้แต่บาทเดียว คือคนมากดหัวเราะกันเยอะแต่ไม่มีใครกดสั่งซื้อเลย แล้วก็เคยลองลงทุนบ้างนะช่วงที่เพื่อนๆบอกว่านี่แหละโอกาสทองวะก็ทุ่มไปเต็มที่ สุดท้ายโอกาสทองหายไป เหลือแต่กระเป๋าที่เบากว่าเดิม บางทีนั่งมองเพื่อนๆรอบตัว ทำไมบางคนดูเหมือนจะรวยเร็ว รวยง่ายจัง แต่เรานี่สิ กินกาแฟแก้วละ 60 ยังต้องคิดแล้วคิดอีก คือไม่ใช่ว่าอิจฉา แต่มันก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมชีวิตเรามันยากจังวะ แต่พอคิดอีกทีมันก็คงไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวหรอก การรวยมันอาจจะต้องใช้ทั้งเวลา ความพยายาม โอกาส และดวงด้วย และใช่ค่ะ ดวงนี่สำคัญมาก วานี่ยกมือไหว้พระทุกครั้งเวลาเดินผ่านศาลเลยทีเดียว 555 เอาจริงๆนะคะทุกคน ถึงว่าจะยังไม่รวย แต่สิ่งที่ได้เรียนรู้คือ เราไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะเพื่อจะหัวเราะได้ บางครั้งการได้กินข้าวง่ายๆกับเพื่อน การได้นั่งคุยกับคนในครอบครัว หรือแม้แต่การได้กลับมานั่งเล่นโทรศัพท์ดูซีรีส์กับแมวสักตัว มันก็คือความสุขเล็กๆที่ซื้อไม่ได้ด้วยเงินเหมือนกัน ดังนั้นถึงไม่รวยวันนี้ก็ไม่เป็นไร แค่มีแรงลุกขึ้นมาสู้ใหม่และมีรอยยิ้มอยู่กับตัว แค่นี้ก็ถือว่ารวยแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ฟังวาบ่นจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เผื่อวันหนึ่งวาจะรวยขึ้นมาบ้างสักที 555